ตอนนี้นะครับหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเนี่ยนะครับพุ่งสูงแตะระดับ 88.4% ของ GDP ซึ่งเมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยขึ้นไปสูงถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่มันลงมาเพราะว่า GDP มัน growth แต่ปีนี้ GDP ร่วงเลยไม่ถึง 1.8 1.5 เอง นะ แล้วก็หนี้เสียนะครับรายย่อยพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะครับแบงก์ชาติขยับออกมาตรการใหม่ ควบคุมการปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็บัตรเครดิตอย่างเข้มงวด หวังหยุดวงจรกู้แล้วก็การใช้ชีวิตของประชาชนไปหยุดเขาไม่ได้นะ มีข่าวอย่างนี้ครับเขาบอกว่าอย่างนี้ตอนนี้นะครับแบงก์ชาติเนี่ยขยับคุมเข้มสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็บัตรเครดิตนะครับมาตรการใหม่ ของแบงก์ชาติเนี่ยกำลังจะบอกอะไรกับสังคม นะมีรายงานพิเศษเศรษฐกิจครัวเรือนนะครับเดือนพฤษภาคม 2568 นะฮะตอนนี้นะครับหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเนี่ยนะครับพุ่งสูงแตะระดับ 88.4% ของ GDP ซึ่งเมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยขึ้นไปสูงถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่มันลงมาเพราะว่า GDP มัน growth แต่ปีนี้ GDP ร่วงเลยไม่ถึง 1.8 1.5 เอง นะ แล้วก็หนี้เสียนะครับรายย่อยพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะครับแบงก์ชาติขยับออกมาตรการใหม่ ควบคุมการปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็บัตรเครดิตอย่างเข้มงวด หวังหยุดวงจรกู้แล้วก็การใช้ชีวิตของประชาชนไปหยุดเขาไม่ได้นะแล้วก็การชักหน้าไม่ถึงหลังที่กำลังกัดกินชีวิตคนไทยจำนวนมากนักวิชาการอิสระมีความคิดเห็นแบบนี้ครับ แต่ไม่มีชื่อนะว่าเป็นใครเขาบอกว่ามาตรการนี้นะครับที่จะมาควบคุมการปล่อยสินเชื่อบุคคลและสินเชื่อบัตรเครดิตเนี่ยมาตรการนี้ไม่ได้แค่เป็นเรื่องแค่หนี้นะแต่มาสะท้อนถึงระบบที่ปล่อยให้ประชาชนรอดด้วยการกู้มานานเกินไป โหเจ็บปวดนะ คือที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนกู้เงินคือรอดในการใช้ชีวิตในสังคมด้วยการกู้เงินบัตรเครดิตมาใช้อะ จนมันเละเทะไปขนาดเนี้ยคือผมกำลังจะบอกว่าถ้าใครหลายคนที่จำเป็นจะต้องกู้เงินเพื่อมาใช้ชีวิตเพื่อมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอ่ะเพราะว่าคุณแย่แล้วนะคุณต้องแบบว่าคุณต้องมานั่งคิดคุยกันในครอบครัวแล้วเฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ถ้าเราต้องหาเงินเพื่อเอาเงินกู้มาใช้จ่ายอ่ะไม่ได้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดคุณทำงานกัน2คนสามีภรรยา คุณต้องมานั่งดูแล้วเอ้ยผัวได้เงินเดือนเท่านี้เมียได้เงินเดือนเท่านี้เอามารวมกันก่อน ว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ นะมีค่าใช้จ่ายจำเป็นอะไรบ้างจำเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นก็คือค่าใช้จ่ายพื้นฐานในชีวิตอ่ะมีอะไรบ้างนะค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่า Netflix ค่าอินเทอร์เน็ต ค่า entertain ให้ตัวเองอ่ะเช่นอาจจะไปทานข้าวนอกบ้านสักเดือนละ1ครั้งเอาสักงบเท่าไหร่ดี นะ ค่าเดินทางอ่ะ ภาระหนี้ยังไม่ต้องพูดถึงนะ คุณ2คนผัวเมียต้องมานั่งดูแล้ว เว้ยเงินเดือนรวมกันเดือนละ 60,000 ค่าใช้จ่ายใช้จ่ายจำเป็นเนี่ย แค่ประมาณ 50,000 เว้ย พอได้ แปลว่าชีวิตคุณยังไปต่อได้แต่บางคนเนี่ยเงินเดือนเท่านี้แต่รายจ่ายยังไม่รวมภาระหนี้นะแม่งก็เกินเงินเดือนแล้วเพราะว่าคุณยังใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้แล้วคุณต้องใช้ชีวิตให้ประหยัดมันทำได้อย่างที่ผมบอกผมเคยอ่ะผมไม่เคยกินข้าวนอกบ้านอยู่เป็นหลายปีมากนะครับกินแต่ food court โลตัส <laughs> กดน้ำฟรีด้วยไปกดน้ำฟรี food court โลตัสแล้ว อาหารแม่งก็เป็นพม่าทำอ่ะพม่าแม่งผัดอ่ะผมทนกินอยู่งั้นน่ะหลายปีนะครับเสื้อผ้านี่แบบโกโลโกโสอ่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะต้องกู้เงินเพื่อมา หมุนในชีวิตประจำวันเนี่ย แปลว่าไม่ใช่ละแปลว่าคุณอยู่ได้เพราะเงินกู้นี่ไม่ใช่ละและอนาคตมันจะหมุนไปได้เรื่อยๆได้ไงอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ชาติก็ออกมาตรการเนี่ยเพื่อมาป้องกันปราบปรามซึ่งมันช้าไปแล้ว นะครับ <coughs> นะแบงก์ชาติช้าทุกอย่างผมว่าแบงก์ชาติทำอะไรช้าทุกอย่างใจความสำคัญของมาตรการนี้ที่แบงก์ชาติออกมาว่าจะคุมสินเชื่อบุคคลและก็บัตรเครดิตอย่างเข้มงวดเนี่ยนะเขาบอกว่า 1 เข้มการปล่อยสินเชื่อใหม่ สถาบันการเงินต้องใช้เกณฑ์ประเมินความสามารถในการชำระหนี้เข้มข้นขึ้นนะแล้วก็ลูกค้าที่มีรายได้มั่นคงเท่านั้นถึงจะได้รับการอนุมัติ 2 คุมดอกเบี้ยและเงื่อนไขบัตรเครดิตเขาบอกว่าต้องจำกัดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดและกำหนดให้แจ้งดอกเบี้ยรวมตลอดอายุสัญญาให้ลูกหนี้รู้เพิ่มความโปร่งใสลดการใช้บัตรเครดิตแบบไม่รู้ตัวว่าเป็นหนี้แพงที่สุดในระบบ คือแบงก์ชาติบอกว่าธนาคารมึงต้องบอกลูกหนี้มึงนะ ไอ้บัตรเครดิตที่คุณใช้อยู่เนี่ยดอกเบี้ยมัน 16% นะจริงๆมันคือ 18% เขาลดให้เหลือ2ลงไป 2% เหลือ 16% นะช่วงเนี้ยแต่ไม่รู้จะปรับขึ้นไป 18% อีกทีเมื่อไหร่นะไอ้บัตรที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันแพงนะเว้ยมีค่าธรรมเนียมด้วยนะแล้วคุณไปกดเงินสดคุณเสียค่าธรรมเนียมกดเงินสดคุณรู้ตัวเปล่านะแบงก์ชาติบอกว่าให้บอกเขาด้วยนะ <laughs> ให้เขารู้ สินเชื่อบุคคลบัตรกดเงินสดดอกเบี้ย 20% รู้ตัวเปล่า Speedy Loan Speedy Cash ไทยพาณิชย์เนี่ยดอกเบี้ยแม่งโคตรแพงรู้ตัวเปล่าสินเชื่อบุคคลของเกียรตินาคินเงี้ยรู้ตัวไหมดอกเบี้ยแม่ง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ LINE BK อย่างเงี้ยรู้ตัวเปล่า ไอ้ลูกหนี้หลายคนที่ผมคุยด้วยนะไม่รู้เลยเนี่ยดอกเบี้ยมันแพงขนาดนี้ไม่จริงมั้งพี่รู้อยู่แล้วแหละแหมตอนแรกเขาต้องบอกอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้บอกแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเขาแค่ในสัญญาก็ต้องมีอ่ะมาบ่นตอนหลังไม่ได้นะครับนะแบงก์ชาติบอกว่ามาบ่นตอนหลังไม่ได้นะต้องรู้ว่าไอ้สินเชื่อที่คุณกำลังใช้อยู่เป็นสินเชื่อที่แพงที่สุดในระบบตอนนี้นะแต่ไม่ใช่นอกระบบนะแต่แม่งแพงนะต้องรู้นะเจ้าหนี้ต้องบอกนะครับแล้วก็บอกว่า ห้ามให้เจ้าหนี้เสนอวงเงินสูงเกินไปนะครับบอกว่าสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 เนี่ยขออนุมัติให้แค่ 1.5 เท่าของเงินเดือนหรือรายได้เท่านั้นพอนะเพื่อป้องกันหนี้เกินตัวแบบไม่รู้ตัวซึ่งเป็นต้นตอของ NPL ที่สะสม แล้วทำไมถึงต้องมีมาตรการนี้ต้องบอกว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยนะครับใช้สินเชื่อส่วนบุคคลและบัตรเครดิตเพื่อประคองชีวิตไม่ใช่เพื่อขยายโอกาส โอ้ฟังแล้วตกใจแต่มันน่าจะเป็นเรื่องจริงนะ คือใช้บัตรเครดิตเพื่อประคองชีวิตสินเชื่อบุคคลเนี่ยซึ่งเฮ้ยผมดูข้อนี้แล้วผมแบบเฮ้ยแต่หลายคนทำไมคิดไม่ได้วะผมว่าถ้าหลายคนที่ต้องใช้บัตรเครดิตเพื่อมีชีวิตอยู่รอดในวันๆหนึ่งนี่ โอ้โหมันต้องคิดได้แล้วนะ <laughs> ว่ามันจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆได้ยังไงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะแต่เอาเป็นว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยนะใช้สินเชื่อส่วนบุคคลและบัตรเครดิตเพื่อประคองชีวิตค่าใช้จ่ายในประจำวันนะครับแล้วหนี้บัตรเครดิตเนี่ยนะครับกลายเป็นหนี้ที่แพงที่สุดในระบบนะรู้หรือเปล่านะครับอัตราดอกเบี้ย 16-18% สินเชื่อบุคคลก็ล่อไป 25-28% ต่อปีนะครับเขาบอกว่าลูกค้ากว่า 60% ไม่สามารถจ่ายยอดเต็มได้ ต้องผ่อนขั้นต่ำ จึงทำให้ต้นไม่ลด นะแล้วก็เป็นหนี้กันอยู่อย่างนั้นโดยเฉลี่ยนะครับเขาบอกว่าคนไทย1คนเนี่ยมีหนี้บัตรเครดิตเฉลี่ย 2-3 ใบและมีหนี้เฉลี่ย 90,000 ถึง 120,000 บาทต่อคนในกลุ่มคนอายุประมาณ 30-50 ปีไม่จริงมั่งคนไทยมีเฉลี่ยบัตรเครดิต 2-3 ใบเหรอผมว่าไม่จริงหรอก <laughs> เวลามีลูกค้าผมพี่อูช่วยแนะนำหน่อยเป็นผู้หญิงนะช่วยแนะนำหน่อยค่ะหนูเป็นหนี้บัตรอะไรมั่งอ๋อหนูเป็นทุกบัตรแล้วค่ะยกเว้นธกส. <laughs> มีทุกอันเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย นะแต่นี่เขาบอกคนไทยมีหนี้บัตรเครดิตเฉลี่ย 2-3 ใบนะครับแล้วก็มีหนี้เฉลี่ยประมาณแสนบวกลบอ่ะทีนี้เขาบอกว่าหลังจากที่แบงก์ชาติจะออกมาตรการนี้ให้เข้มงวดในการอนุมัติเนี่ย เขาบอกว่าการป้องกันหนี้เสียเนี่ยมันก็ดีนะแล้วคนที่ไม่มีรายได้ประจำล่ะแล้วคนที่ต้องพึ่งบัตรเครดิตในการซื้อของขายของล่ะการคุมเข้มเท่ากับซ้ำเติมหรือสร้างวินัยผมอยากจะบอกแบบนี้ครับณตอนนี้แบงก์ชาติไม่ต้องคุมเข้มบัตรมันก็ไม่ให้กันอยู่แล้วเผลอๆแม่งยกเลิกด้วยซ้ำ นะผมก็เลยไม่เข้าใจแบงก์ชาติมันเป็นอะไรวะทำอะไรของมันวะ <laughs> จะมาเข้มอะไรแบงก์มันไม่ปล่อยอยู่แล้วตอนนี้นะใครมีบัตรเครดิตอยู่ 4-5 ใบเนี่ยนะครับปล่อยเสียสัก3ใบเก็บไว้ใช้2ใบให้บัตรนี้แม่ง ได้แต้มดีบัตรนี้แม่งนู่นนี่นั่นดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไอ้3ใบปล่อยเสีย2ใบเก็บไว้ใช้นะไอ้2ใบที่เก็บไว้ใช้พอมันเช็คบูโรดูมันเห็นไอ้3ใบที่ปล่อยเสียเนี่ยคือแม่งปล่อยแล้วอ่ะไอ้2ใบแม่งยกเลิกบัตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการแบบนี้มันต้องออกแล้วเจ้าหนี้เขาไม่ปล่อยอยู่แล้วชั่วโมงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า มันก็ดีแหละแต่มันไม่ต้องออกมาตรการอะไรออกมาทำไมไงเขาก็ไม่ปล่อยกู้เลยชั่วโมงนี้ นะนี่ก็คือข่าวที่ผมเอามาฝากกันนะว่าแบงก์ชาติขยับคุมเข้มสินเชื่อบุคคลและสินเชื่อบัตรเครดิตโอ้สุดยอดขอบคุณทุกคนนะฮะสวัสดีครับ